อย่างน้อยนะครับ เดือนละ สองหมื่น บาท
อืม
ครับ อย่างน้อยต่อเดือน ถ้าอย่างมากก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทครับ สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิเงาฉายนะครับ อา อาชีพวิศวกรโยธานะครับผม ก็อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอาชีพเลี้ยงปูด้วยนะครับผม
ค่ะ
เป็นอาชีพเสริม แล้วก็เป็นอาชีพหลักด้วย
อืม
จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงปูของผมนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ ก็คือข้อแรกเลยก็คือทางภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
ก็มีผู้บริโภคปูเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไม่มีผู้ผลิตนะครับ ทางผมก็เล็งเห็นว่าเออมันน่าจะเป็นตัวทำเงินได้ในอนาคต ก็คือนะตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดอะไรในการเลี้ยงครับ เราคิดว่าเอออนาคตมันอาจจะเป็นตัวทำเงินนะ
อืม
ครับ เพราะว่ามันยังไม่มีผู้เลี้ยง
ค่ะ
ครับ มีแต่ผู้บริโภคครับผม เราก็เลยนำมาเลี้ยงครับ ตอนนั้นก็เลี้ยงแบบ เอ่อไม่ค่อยได้ดูแลครับ ก็จำนวน ห้าสิบ คู่ ร้อย คู่ครับผม เลี้ยงไปได้สักระยะหนึ่งครับผม สามถึงสี่ เดือนครับ ปูเขาก็เริ่มท้องครับ พอเริ่มท้องแล้วทีนี้เราก็เลยทำบ่อขึ้นไปเรื่อยๆ ขยาย ขยายฟาร์มไปเรื่อยๆครับ จน จนได้มีทุกวันนี้
อืม
ตอนนี้นะครับที่ฟาร์มเรานะครับ ก็จะเลี้ยงสายพันธุ์พระเทพสายพันธุ์เดียวนะครับ
ค่ะ
ก็คือข้อโดดเด่นที่เราเลี้ยงสายพันธุ์พระเทพนะครับ ก็คือเขาตัวใหญ่สีสวยงามเป็นสีม่วงหรือก้ามหนีบม่วงที่เราเรียกกันโดยทั่วไปนะครับ แต่ว่าพันธุ์พันธุ์กำแพงถามว่าแรกๆเราก็เคยเลี้ยง แต่ทีนี้ผมคิดว่าพันธุ์กำแพงเนี่ยไม่ไม่เหมาะในในกลุ่มที่เราเอามาเลี้ยง เพราะว่าในในเขตภาคอีสานเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันจะไม่เหมือนทางภาคกลางที่เขานิยมเลี้ยงกัน เพราะว่าทางภาคกลางเนี่ยเขาจะนิยมเลี้ยงพันธุ์กำแพงกันซะเป็นเป็นส่วนมากครับผม ลักษณะกันก็จะคล้ายๆกันกับพันธุ์ก้ามหนีม่วงครับผม
อันนี้ของพี่เนี่ยที่ใช้เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยมันใช้พื้นที่เท่าไหร่แล้วมีจำนวนกี่บ่อคะ
พื้นที่ในการเลี้ยงของทางฟาร์มเรานะครับ ก็จะมีบ่อซีเมนต์นะครับ ทั้งหมดนะครับสิบหกบ่อ แล้วก็เป็นบ่อกระชังอีกสี่บ่อครับผม แล้วก็บ่อซีเมนต์ที่ทำเพิ่มอีกสี่บ่อ
อืม
ก็น่าจะประมาณเกือบยี่สิบบ่อได้ครับผมในในระยะหนึ่งเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราทางฟาร์มเราสามารถผลิตลูกปูได้ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ตัวครับ ต่อเดือนนะครับในช่วงฤดูตั้งแต่เดือนกุมภา
อืม
ครับผม จนจนถึงปลายปลายฝนหรือประมาณตุลาพฤศจิกาครับ ครับ
อืมคือปูเนี่ยเขาจะมีฤดูของเขาไหมคะว่าวางไข่เดือนไหนออกลูกเดือนไหนเติบโตเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปูเลี้ยงนะครับจะแตกต่างจากปูธรรมชาติก็คือถ้า เอ่อเป็นปูเลี้ยงเนี่ยเขาจะออกลูกตั้งแต่เดือนกุมภา ออกไปเรื่อยเลยครับสลับผลัดเปลี่ยนกันแต่ละความพร้อมของปูตัวปูนะครับ
อืมอืม
จนถึงปลายฝนหรือว่าเดือน ตุลาพฤศจิกาเขาจะออกไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ
พอเข้าฤดูหนาวหรือว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ เขาก็จะเริ่มหยุด หยุดการเจริญเติบโตทุกอย่าง
อืม
หยุดวงจรเขาอะครับคือเขาจะเริ่มจำศีลละ
ค่ะ
เขาจะเริ่มเข้าฤดูหนาว ครับผม
อืมก็
แต่ถ้าเป็นปูธรรมชาติเนี่ย คือพอหมดฝน เขาก็จะไม่ไข่ละ
อืมอืม
ครับผมจะแตกต่างจากปูเลี้ยง
อ
ปูเลี้ยงเนี่ยจะไข่ทั้งปียกเว้นฤดูหนาวหน้าเดียว
ืม
ครับผมแต่จริงๆแล้วพอหมดหนาวปุ๊บก็คือมันก็จะเริ่มตั้งท้องแล้วก็เริ่มออกมา
ค่ะ อืม
ได้เลยเพราะว่าคือถ้าเป็นปูเลี้ยง ปัจจัยสำคัญนะครับปูเลี้ยงคือเขามีน้ำตลอดมันอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์ พอมีน้ำตลอดมีอาหารตลอดเขาก็สามารถท้องได้ออกลูกได้ตลอดบางครั้งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ฟาร์มครับ ฤดูหนาวเขาก็ออกลูกเหมือนกัน เพราะว่าปูเรามีจำนวนเยอะ
อืม
แล้วก็ความพร้อมของเขาก็มีเพราะว่ามันมีน้ำตลอดฤดูหนาวปกติมันก็จะขาดน้ำบ้าง อะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้องค์ประกอบในการที่เขาจะคลอดลูกมันก็จะน้อยลงครับ แต่ถ้าเป็นปูเลี้ยงจะสามารถดำเนินชีชีวิตระบบวงจรระบบนิเวศของเขาได้ตลอดครับเพราะเรามีองค์ประกอบให้เขา
อืม อืม ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคนะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมาเรา เจอปัญหาอยู่สอง สองถึงสามอย่างปัญหาแรกเลยปูตายช่วงหน้าหนาวก็คือถ้าเป็นบ่อซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นบ่อในระบบบ่อดิน วิธีแก้ คือหาฟางข้าว นะครับเอามาใส่ในบ่อซีเมนต์ใส่ให้เต็มเลย
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำ
อืม
ห้ามให้มีน้ำในบ่อ
อืม
มีน้ำแค่ท่วมหลังมือเท่านั้น
ค่ะ
คือมีน้ำแค่แตะท้องปูเท่านั้น
อืม
คือให้ปูมีน้ำกินพอไม่ต้องให้มีน้ำท่วม
อา
ครับผมอันนั้นคือวิธีแก้ปัญหาของทางฟาร์มแล้วก็ได้ผล แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ครับ
อา
แล้วก็ปัญหาที่สองปูกินกันตอนลอกคราบก็คือเรื่องที่หลบซ่อน แล้วก็เรื่องพืชน้ำจำเป็นมากในการ
อ๋อ
เลี้ยงปูหรือว่าเป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งในการจัดบ่อ
อืม
ในการเลี้ยงก็คือต้องมีที่หลบซ่อนเยอะมาก
ค่ะ อา
เขาก็จะลดปัญหาการหนีบกันได้เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีพืชน้ำมีที่หลบซ่อนเนี่ยเวลาเขาจะทำร้ายจะหนีบกันเนี้ยเขาก็จะติด ติดที่หลบซ่อนบ้างติดพืชน้ำบ้างเขาก็จะหนีกันได้เขาก็จะรอดจากการถูกกินกัน
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ที่พี่เอาอ่าเหมือนกระเบื้องมาวางนี่นี่คือที่หลบซ่อน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะแล้วพืชน้ำเนี่ยมันจะ เป็นพืชอะไรบ้างคะพี่
พืชน้ำก็ได้ทุกชนิดครับ ผักตบชวา จอก แหนครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่ใช้ดีทางฟาร์มแนะนำให้เป็นผักตบชวา เพราะรากจะเยอะแล้วก็มีใบมีมีร่ม
อืม ค่ะ
ให้เขาไปในตัวครับ
ค่ะถ้าอย่างกรณีฟาร์มของพี่เนี่ยขนาดไซส์ฟาร์มของพี่เนี่ยพี่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะคะ
ค่าในใช้จ่ายที่ที่เราใช้จ่ายนะครับ ก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายของเรื่องอาอาหาร ครับผมอาหารแล้วก็ ค่าใช้จ่ายเรื่องไฟ ในการปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาเรื่องเปลี่ยนน้ำ ค่าใช้จ่ายต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อืม
ครับผมค่าอาหารหนึ่งกระสอบ ครับแล้วก็ค่าไฟผมตีไปแบบเหลือๆเลยก็เดือนละห้าร้อยบาทในการปั๊มน้ำหรือบางทีมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้ใช้ ปั๊มน้ำบ่อยขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วในส่วนของการทำงานล่ะคะแรงงานหรือว่าการดูแลอย่างเงี้ยใช้ระยะเวลาในแต่ละวันกี่ชั่วโมง
แรงงานนะครับในการทำงานดูแลเรื่องระบบบ่อนะครับจริงๆแล้วก็ ใช้ไม่เยอะครับก็มีผมจริงๆผมคนเดียว ก็ในการทำความสะอาดบ่อการให้อาหาร ครับแต่ว่าแรงงานในการจัดส่งนะครับจะจะใช้คนก็คืออาจจะมีแฟนมาช่วยด้วยหรือว่ามี สมาชิกในครอบครัวมาช่วยกันแพ็คกล่องอะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้าเรื่องระบบการจัดฟาร์ม
อื ม
การจัดการระบบน้ำระบบอาหารก็คือคนเดียวสามารถทำได้ครับก็ถ้าเป็นรายได้นะครับรายได้ที่
ค่ะ
ผมจะแจ้งรายได้ว่าไม่ตายตัวเพราะว่าทุกอาชีพครับที่เป็นอาชีพเกษตรกรเราจะไม่ได้ยึดติดเพราะว่ามันไม่ใช่รายได้เหมือนงานประจำ ครับ ก็คืออาชีพเกษตรกรถ้ามีรายได้เข้ามาอย่างน้อยผมจะแจ้งว่าประมาณอย่างน้อยนะครับเดือนละ สองหมื่น บาท
อืม
ครับอย่างน้อยต่อเดือนถ้าอย่างมากก็อยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทครับ ก็คือแล้วแต่บางช่วงจังหวะเดือนถ้ามีลูกค้าซื้อเยอะมันก็อาจจะได้มากกว่า สองหมื่น แต่ถ้ามีแบบน้อยๆอย่างเงี้ยครับก็อยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า สองหมื่น แน่นอนครับ
ที่มาของรายได้ของฟาร์มอะค่ะหลักๆมาจากอะไรบ้างคะขายอะไรบ้าง
ที่มานะครับของรายได้ก็จะมีการจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ที่จะมานะครับแล้วก็ อีกทางหนึ่งก็คือเรื่องการแปรรูปแปรรูปน้ำพริกปูนานะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อ่าสองหมื่นถึงแปดหมื่นบาทก็ขึ้นอยู่กับบางเดือนที่พี่ทำการตลาดยังไงสำหรับฟาร์มที่นี่
ใช่ครับ ครับผม การตลาดของทางฟาร์มเรานะครับก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นทางสื่อออนไลน์ครับ สื่อออนไลน์ก็คือ Facebook ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ ครับผมเราก็ทำเปิดเป็นเพจเปิดเป็น Facebook ในชื่อของฟาร์มเรานะครับแล้วก็โพสต์ขายครับก็คือโพสต์ขายทุกวัน ขายสินค้าที่เรามีครับเรามีอะไรเราก็อยากขายอะไรเราก็เขียนลงไปใน Facebook ระบายลงไปว่าเราอยากขายอะไรเป็นราคาเท่าไหร่แบบไหน อันนี้คือทางการตลาดของเรา
ค่ะ
และทีนี้ประชากรส่วนมากครับร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ก็คือเราจะใช้ ใช้โทรศัพท์เป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็สื่อออนไลน์ที่ดีที่สุดก็คือทาง Facebook ทาง YouTube นะครับที่ที่จะสามารถเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่เรื่องความรู้ต่างๆ ให้เราได้ได้ศึกษากันครับผม
ถ้ามือใหม่อยากหัดเลี้ยงพี่แนะนำว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงใช้ทุนเท่าไหร่ต้องทำกระชังประมาณยังไงมันถึงจะเหมือนเหมือนเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่แบบว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยง
อ๋อ ครับ ก็ การเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับผู้เลี้ยงก็จะมีสองระดับ ระดับแรกก็คือระดับทุนน้อย ทุนน้อยเนี่ยทางฟาร์มเราอ่ะจะมีเป็นชุดทดลองเลี้ยงไว้จำหน่าย ครับผมชุดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจะได้ครบหมดทุกอย่างเลย ในการเลี้ยงในการเริ่มต้น ก็คือมีทั้งกระชังเลี้ยงมีพ่อแม่พันธุ์ มีอาหารปูมีแร่ธาตุมีสารปรับสภาพน้ำพร้อมทั้งคู่มือการเลี้ยง ครับผมให้ครบชุดเลยอันนี้สำหรับ ผู้ที่อยากเลี้ยงแต่ทุนน้อย อันนี้ชุดนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทส่งฟรี ครับผมแล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือโอเคเรามีทุนขึ้นมาอีกหน่อยนึง อยากจะเลี้ยงให้มันเออเป็นกิจจลักษณะอยากจะทำเป็นอาชีพอะไรเงี้ยครับผม ก็ จะ ตรงจุดนี้ก็คือลูกค้าก็สามารถทำบ่อเองได้ ก็คือจะทำบ่อขนาดสองคูณสี่หรือว่าจะกว้างแต่นั้นตามพื้นที่ที่ ลูกค้าจัดสรรได้ในพื้นที่ว่างของบ้านเรา ครับแล้วก็สั่งพ่อแม่พันธุ์จากทางฟาร์มเราไปได้ ครับแล้วก็เอาไปเลี้ยงได้เลย
อืม
ทางฟาร์มก็จะให้คู่มือแล้วก็ให้คำแนะนำในการเลี้ยงแบบครบเลยครับไม่มีกั๊ก
อืม
ทั้งนี้นะครับผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกท่านเลยนะครับที่ได้ไปทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะต่างจังหวัด ก็แล้วแต่นะครับที่กำลังทำงานอยู่หรือว่ากำลังคิด ที่จะหา อาชีพ นะครับที่อยู่ที่บ้านแล้วมันยัง ไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะครับก็ลองศึกษานะครับลองศึกษาแล้วก็เรียนรู้ค่อยๆศึกษาไปนะครับ ปู เป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของทางภาคอีสานนะครับ ก็คือหนึ่งละก็คือเรื่องการตลาดเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการตลาดมันไม่ตันแน่นอน เพราะว่าคนร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของของประเทศไทยเนี่ย คนภาคอีสานเนี่ยเยอะ ครับเกือบครึ่งประเทศเลยผมคิดว่านะครับ เขาก็ยังบริโภคปูอยู่ตลอดเรื่องการตลาดผมคิดว่ามันไม่ตัน แล้วก็วันนี้เราเลี้ยงไปมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไม่ใช่รายได้ในวันนี้ แต่อนาคตเนี่ยผมกล้าตอบได้เลยว่ามันเป็นรายได้ของเราแน่นอน ถ้าเรามี มีปูที่จะจำหน่าย ก็คือถ้าเรามีสินค้าครับ ตลาดจะวิ่งมาหาเรา แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเนี่ย คือตลาดเขาไม่เชื่อว่าเราจะจะทำได้ ว่าเราจะมีของขายให้เขา ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วคือหนึ่ง ตั้งใจ นะครับ แล้วก็ทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองรัก ครับผม แล้วก็ จริงจัง คือพอเราลงมือแล้วเราก็จริงจังในการทำในสิ่งที่เราทำอยู่ครับสำเร็จแน่นอนครับ อย่าท้อ ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่งานประจำที่เราเคยทำเราเราก็ยังทำได้ งานเกษตรเนี่ยครับ มันเป็นของที่เราแบบ เกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ เราทำได้อยู่แล้ว แต่เรายังไม่เคยทำเราก็เลยรู้สึกว่ามันทำไม่ได้แค่นั้นเอง เราต้องหาหาตัวตนที่เรา ที่เราเป็นอยู่อะครับ แล้วเราจะผ่านมันไปได้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ